สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับพี่ Pa oo เช่นเคยครับ วันนี้พี่ Pa oo จะพาทุกคนมาเล่นเกม คุณลุงใจร้ายครับ ซึ่งวันนี้เป็นด่านที่ แปด ที่เราจะมาเล่นกันครับวันนี้ ซึ่งด่านนี้ได้อัปเดตไม่นานมานี้ครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นเกมก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Pa oo ด้วยนะครับ
I'll get a drink with my cigar. You can't hide from me.
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับทุกคน ไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณลุงจะเดินอยู่ในบ้าน เป็นโอกาสดี เราเข้าไปที่โรงรถของคุณลุงใจร้าย พอเราเข้ามาแล้วเราก็จะเจอเลื่อย นี่แหละเป็นอุปกรณ์สำคัญที่เราจะทำภารกิจนี้ ซึ่งภารกิจนี้ก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรครับ ทุกคน เพราะว่ามันไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ พี่ Pa oo ว่าง่ายง่ายซะอีก จากนั้นพอเราได้เลื่อยมาแล้วเราก็ขึ้นไปที่ชั้นบน ซึ่งเป็นห้องนอนของคุณลุงใจร้าย ซึ่งตอนนี้คุณลุงเดินอยู่ข้างนอก รู้สึกว่าจะปลอดภัยที่สุดเลย ภารกิจของเราน่าจะง่ายมากครับวันนี้ พอเราขึ้นมาบนห้องนอนของคุณลุงแล้วก็
Why isn't
เราจะเจอกล่องปืน กล่องปืน ซึ่งเราจะเปิดไม่ได้ เราต้องใช้กิ๊บหนีบผมมาสะเดาะกรกล่องปืนของคุณลุง พอเราสะเดาะกรได้แล้วเราก็ใช้เลื่อยที่เราได้มาจากชั้นล่างเมื่อกี้ เอามาเลื่อยเอาดินปืนข้างใน พอเราเลื่อยเสร็จแล้วเราก็ใช้เหมือนเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนเขี้ยวหมูตันนี่มาประจุดินปืนที่เราได้จากลูกปืนลูกซองของคุณลุง เรียบร้อย ภารกิจแรกของเราก็สำเร็จ จากนั้นเราก็หาทางลงไปที่ชั้นล่าง มีอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำคือไปเอาเหยือกน้ำในห้องครัวของคุณลุง รู้สึกว่าตอนนี้คุณลุงจะเดินขึ้นมาข้างบนแล้วครับทุกคน เราออกทางหน้าต่างดีกว่า จะสะดวกกว่า ออกได้ไหม ออกตรงนี้แหละ เฮ้ย ประตูล็อก ออกไม่ได้ เอาชิบหายแล้วสิ ทำไงอ่ะ ตอนนี้คุณลุงก็เดินขึ้นมาแล้ว เอ๊ะ จะออกไม่ได้หรือเปล่าทุกคน นึกว่าประตูนี้จะออกได้ เอ้ย คุณลุงมาแล้ว คุณลุงมาแล้ว โดนกับดักอีก เอาคุณลุงไม่ตามเราเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณลุงตามเรามาอีกแล้ว วิ่ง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 ลงชั้นล่าง ออกไปข้างนอกก่อน ออกไปข้างนอกก่อน ไม่งั้นคุณลุงจับเราได้ ออกไปก่อน ไปทางหลังก่อน
In so much trouble now,
รู้สึกว่าคนนี้
boy.
ตอนคุณลุงจะมาไล่เราแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้คุณลุงจะไม่ตามเรามาแล้ว
You can't hide from
เราไปทำภารกิจต่อดีกว่า ตอนนี้เราก็หาทางเข้าไปที่ห้องครัวของคุณลุง ต้องไปเอาเหยือกน้ำไปทำภารกิจต่อเข้าตรงนี้แล้วกัน ระวังให้ดีนะทุกคนกับดักนี่อันตรายมากเลย โยนทิ้งไป ตอนนี้คุณครูคุณลุงอยู่อยู่ด้านนอก เป็นโอกาสดีเลย ห้องครัวของคุณลุงอยู่ตรงนี้ นี่ประตูเขียวๆทุกคน แล้วก็อ้าวมองเห็นแล้วนี่ เราต้องเอาเหยือกน้ำตรงนี้แหละ ไปทำภารกิจต่อ
On yet.
ตอนนี้รู้สึกว่าคุณลุงเดินอยู่หน้าบ้าน แล้วเราจะออกยังไงนี่
The world will be free.
ออกทางไหนดี ออกทางเก่าดีกว่าทุกคน เพราะว่าคุณลุงได้ล็อกประตูบ้านไว้อย่างแน่นหนาเลย นี่แหละ ออกทางเก่าก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์ครบทั้งหมดแล้วทุกคน พอเราได้อุปกรณ์ครบแล้ว เราก็ไปที่ข้างสระน้ำของคุณลุง เพราะว่าตรงนั้นแหละที่เราจะเอาของพวกนี้ไปใช้ ซึ่งตรงนั้นมีซิก้าบางอยู่ ตรงสระน้ำของคุณลุง ซึ่งเป็นมุมผ่อนคลาย แล้วก็เทน้ำในเหยือกที่เราได้มาเมื่อกี้ลงไป แล้วก็เทดินปืนลงไปในซิก้าของคุณลุง จากนั้นเราก็หาที่แอบดู นี่นี้แหละเหมาะที่สุดเลย เราไปแอบดูบนหลังคาก่อนดีกว่า รู้สึกว่าตรงนี้แหละเหมาะที่สุดเลยทุกคน เราแอบบนหลังคานี่แหละ คุณลุงจะได้ไม่เห็นเรา ตอนนี้เราก็รออย่างเดียวให้คุณลุงมาดูดซิก้าตามแผนของเรา แล้วเราก็มาดูว่าถ้าคุณลุงดูดซิก้าแล้ว คุณลุงจะโดนอะไร มาเลยคุณลุง ผมรอคุณลุงอยู่ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณลุงจะเดินลัดเลาะมาทางข้างบ้านแล้วทุกคน แต่เรามองจากมุมนี้ยังไม่เห็นคุณลุงเดินมาเลย แต่ถ้าเรามองจากจอเล็กๆ เราก็จะเห็นคุณลุงเดินต๊อกต๊อกต๊อกมาอยู่ เดินเร็วๆหน่อยคุณลุง ภารกิจของผมจะได้สำเร็จ เอ้า เห็นแล้วทุกคน ตอนนี้เห็นคุณลุงเดินมาแต่ไกลเลย แป๊บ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  รู้สึกว่าคุณลุงเดินมาแล้ว โอ้ย วันนี้ดูดซิก้าสักหน่อย อะไรวะ จุดไม่ติด ทิ้งไป โอ้ โดนฝนหรือเปล่าวะ อันนี้ก็จุดไม่ติด ทิ้งไป
Cigar.
อะไรวะ เปียกน้ำหมด ลองอันนี้ดูดิ ว้าย อ้ายตุ่ม เรียบร้อยครับทุกคน คุณลุงโดน
Wishing you and your family a very happy new year.
ระเบิด จาก ซิ ก้า ที่เรายัดลงไปครับทุกคน
Scary stranger.
จุดพลุฉลอง Happy New Year ครับทุกคน มีความสุขมากๆครับ ภารกิจของเราก็สำเร็จจนได้ครับ ก็ฝากกด Subscribe ให้พี่ Pa oo ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้พี่ Pa oo ทำคลิปไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้พาไปก่อนครับทุกคน